พาไปที่ location ถ่ายซีรีส์ Hometown Cha-Cha-Cha วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษนะครับ หากาแฟกินแถวโรงแรมก็รีบไปโพฮังกัน เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่แฟนตั้งใจมาปูซานครั้งนี้เลยนะครับ เปิด map และปักหมุดที่โพฮังเลยนะครับ ใช้เวลาเดินทางประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งจากโรงแรม บอกเลยยังมีอาการเกร็งจากการขับรถอยู่เลยสักแป๊บมันก็เจอกับจุดแวะพักนะครับ
ออกไป
ขอพักสักหน่อยถนนไฮเวย์ของเกาหลีก็จะมีจุดแวะพักตรงนี้เรื่อยๆนะครับ เป็นร้านอาหารร้านของฝากแล้วก็เป็นปั๊มน้ำมันจำนวนร้านค้ามากน้อยก็แล้วแต่ตามจุดนะแวะเติมพลังและมีแรงนะครับ
นะ
ไปกันต่อถึงนะครับโพฮังนี่ป้ายหัวหน้าฮงเด่นชัดเลย อันนี้คือแฟนตั้งใจมาสุดๆเลยนะครับส่วนเราเองก็ได้ดูผ่านตามมาบ้าง
ครับ
ซีรีส์ Hometown Cha-Cha คือโด่งดังมากนะครับเมื่อประมาณสี่ปีที่แล้ว และเมืองโพฮังเลยนะครับเป็น location ถ่ายหลักของเรื่องนี้เลย ในเรื่องก็จะมีสถานที่แล้วก็ร้านค้าที่เกี่ยวข้องกับตัวละครนะครับหลายๆจุดยังมีร่องรอยของการถ่ายทำเลยนะครับพวก prop โต๊ะเก้าอี้หรือว่าร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับแฟนบอกว่าเหมือนในซีรีส์มากนะครับแต่ไปดูของจริงแล้วบางอันจะเป็นแค่ฉากด้านหน้านะมั่นใจว่าตอนซีรีส์ฉายแรกๆคือต้องมีคนมาตามรอยเยอะมากแน่เลย
นะ
ส่วนนี้เป็นแผนผังจุดแลนด์มาร์คอื่นๆนะใครที่เป็นแฟนซีรีส์เรื่องนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดจริงๆนะครับถึงซีรีส์จะฉายมาหลายปีแล้วแต่เขายังเก็บสถานที่ไว้อย่างดี อาจจะมีร้างๆไปบ้างนะครับตามกาลเวลา ซึ่งบริเวณนี้จะเป็นตลาดจริงๆนะรอบๆจะเป็นร้านอาหารนะครับใครแวะมากินข้าวแถวนี้ได้เลย ไปตามจุดต่อไปกันดีกว่านะครับจริงๆมีในใจอยากไปหลายจุดมากเลยแต่ว่าหาไม่เจอนะครับเออเอาที่พอหาไหวนะครับแล้วก็ไม่เดินทางไม่ได้ไกลมาก ตรงนี้จะเป็นจุดประภาคารสีแดงอยู่ตรงริมทะเลนะข้างๆคือเป็นแบบหมู่บ้านชาวประมงเลยอ่ะยังติดค้างอีกหลายที่นะครับโดยเฉพาะร้านหมอฟันใครเป็นแฟนซีรีส์แล้วเคยไปมาแล้วมาเม้นกันหน่อยนะครับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย